คามีน่ะดีดจิตดีดขึ้นไปสกทาคามีระดับหนึ่งแล้ว โสดาบันระดับหกสัม ระดับหกก็อยู่แถวใต้ลิ้นปีหน่อยนึงระดับหกระดับเจ็ดอยู่แถวลิ้นปีนะโสดาบันตอนนี้แก เริ่มต้นจากฝ่าเท้าขึ้นมาใหม่เพราะเป็นพระสกทาคามีเลยถ้าแกประคองประคองแล้วก็เพ่งไปนี่ประคองจี้เข้าไปที่ลิ้นปีแล้วก็พร้อมกับบีบให้เล็กเท่ากับปลายเข็มเนี่ยแก พวดเดียวแหละคอยดูเลยมันพุ่งพุ่งอนาคามีแปดที่บรรลุแล้วนะบรรลุแล้วดูดิจิตวางเองอาการจิตวางเองอ่ะโยมป้า ทีนี้พอแกไปเพ่งใหม่มันเดี๋ยวให้จิตจิตทะลุหนังหัวแกไปแล้วทีนี้แกเพ่งใหม่มันจะโล่งโล่งเลยทีนี้ มันเอาความเร็วด้วย <laughs> เร็วจริงๆลองเพ่งไปโล่งโล่งได้เห็นแต่จิตแกเนี่ยลอยเด่นอย่างเช่นแกปล่อยจิตไปอยู่สนามหญ้าแกมองเห็นสนามหญ้าอยู่ข้างล่างเลย เวลาที่แกเพ่งที่ลิ้นปีนะน่ะมันโล่งจิตมันโล่งมันว่าง แต่ความรู้สึกก็ยังมีอยู่ เอาท่านี่อ่า โยมลุงเนี่ยเรียกพี่ <laughs> เรียกโยมป้าเนี่ยโยมลุงเอาเราเพ่ง คิดจีดู นี่แหละหนักด้วยโอ้หนึ่งสองสามแต่นรกขุมที่สามแล้วเนี่ยแต่แกตายไปแกตกนรกขุมที่สามนะ โอ้ยจะนึกขนาดไหนก็ไม่เหลือผ่านเร็วแต่สูตรสูตรนี้แล้ว เพราะฉะนั้นแกจี้แต่ประคองประคองที่ลิ้นปีนั่นแหละ ตรงนี้แหละจี้เข้าไปใจกลางลิ้นปีนั่นจะได้เร็วแบบโยมป้าจี้เมื่อกี้เนี่ย เบาได้เลยเนี่ยเบาโล่งไปเลยได้เลยเบาจิตเบาใจเลยบ่ทุกข์เหมือนตอนเป็นโสดาบันได้โยมป้า <laughs> พอจิตบรรลุแล้ว เบาความรู้สึกนั่นบ่มีความทุกข์เด้ความทุกข์หายไปหมดเด้ความกังวลความทุกข์แต่ความกังวลอาจจะมีอยู่มันเกิดจากสัญญาคนอื่น พุ่งพุ่งไปใหญ่ อ่าถึงอนาคามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเห็นไหมโอ้ดูแป๊บเดียว จากนรกขุมที่สามไปเข่งจี้ที่นี่ก็แตกแล้วแตกวาบวาบ รุดแล้วแตกแล้วเป็นอาการแตก ความหลงแตกออกจากจิตจิตดีดออกมาเลยทีนี้ อ่าเป็นจิตวางเองเลยเห็นไหมล่ะ อาการมันวางเองเลยแหละเนี่ยพอมันพ้นจากสภาวะนั้นมันก็เหมือนวางเอง